อีกเกมนะครับผมที่สายสะสมตลับเนี่ยอาจจะต้องรอนานสักหน่อยนะครับกับเกม Front Mission 3 Remake นะครับผมซึ่งจริงๆ ตอนนี้เห็นมีคนโหลดแบบดิจิตอลมาเล่นแล้ว หลายคนก็บอกว่าเกมมันโหลดเร็วขึ้น ภาพมันดีขึ้นในช่วงของ cutscene ก็ดีนะครับผมถึงแม้ว่าเกมก็ยังไม่มีเสียงพากย์แบบ full voice อยู่ดีนะครับแต่ก็ยังมี sound มีอะไรนะครับผมและก็ตัวเกมเนี่ยก็เป็นสไตล์หุ่นยนต์ RPG นะครับถ้าใครชอบเกมสไตล์หุ่นยนต์แบบนี้นะครับก็ไม่ควรพลาดเลย และยิ่งถ้าเอามาเสียบเล่นบน nintendoswitch2 ผมบอกได้เลยนะครับว่าเกมนั้นน่าจะ run ได้ดีมากยิ่งขึ้นไปอีกนั่นเองครับ เพราะเกมมันก็ทำมาดีแล้วตั้งแต่สมัย PlayStation นะครับผมตัวผมเองเนี่ยได้เล่นไปแค่นิดหน่อยในภาค2 Remake นะครับผมภาค 3 เนี่ยยังไม่ได้ลองนะเดี๋ยวจะมีแบบตลับมาให้ pre-order กันได้นะครับ แล้วตอนนี้เขาก็เปิด pre-order แล้วแบบตลับนะครับผมใครอยากสะสมตลับสะสมกล่องนะ มันเป็นปกญี่ปุ่นด้วย ซึ่งสวยสวยเลยนะผมเห็นปกแล้วเดี๋ยวเอาขึ้นให้ดูด้วย ตัวนี้นะครับผมก็มาให้ pre-order แล้วนะครับผมแถมราคาก็เป็นมิตรภาพพอสมควรเลยนะครับผมกับ Front Mission 3 Remake ครับผมซึ่งจะวางจำหน่ายพร้อมกันในวันที่ 18 กันยายน 2025 ครับ นานหน่อยครับ แต่กล่องสวยน่าเก็บนะครับ